สิมาแบ่งปันแนวทาง ใครยังรอรัฐบาลอยู่นะ อาจสิบ่สะดวกนะครับในวันปกติ ตามที่ <coughs> นะครับหลายๆคนถามหาทักถามว่าอาจารย์ทำไมหน้าขาวหน้าใสหน้าเด้ง นะครับนะวันนี้กสิมารีวิวสินค้านะครับผลิตภัณฑ์ของ อาจารย์เองนะครับนั่นคือ ผลิตภัณฑ์เซรั่มและครีมกันแดด นะ เลขเด่นเนาะ ใครเห็นบ้างพิมพ์ว่าอาจารย์ให้เด่นตัวไหนในหวยสัญจร นะครับที่จังหวัดชัยนาทพิมพ์มาใครเห็นอาจารย์ยังไม่ได้ให้ที่ไหนนะครับแม้แต่ห้องไลน์ยังไม่ได้ให้นะครับเลขหวยใบฟ้าอาจารย์ให้ เฉพาะชุด ฟันตัวเดียว สู้หวยสัญจร ในเลขเด่น2ตัว ขอดูว่าใคร เห็นใครจำได้ ขอดู FC ตัวจริง คุณแมนยูจำได้ดี FC นะ8และ9คุณหนูเอาตัวฟันเลยเนาะเจ้า <laughs> คุณหนูน้อย N N N W O คุณหนูแน่นอนหรือคุณหนู นะครับได้อยู่ในห้องแนวทางของอาจารย์ นะครับ ในห้องแนวทางอาจารย์คืออาจารย์ฟันไปตัวนั้นแหละเลข3ตัวชุดเดียว นะครับก็ฟันตัว นั่นมันน่าเสียอันลอตเตอรี่ก็บ่มีขายเลย แต่ใบฟ้าเป็นสูตรรวมตัวเด่น2ตัวนะครับตัวเด่นละ3หาง รวมบนล่างสิบริฟันนะครับฉะนั้นอาจจะเอา หวยใบฟ้าอะ สรุปแล้วเอา4กับ5มาจะใส่พี่น้อง ไม่เป็นงวดที่แล้วแต่จะเบิ่งงวดบอ <laughs> บ่มีเด้อาจารย์บ่ได้ให้จะได้4กับ5นะจะไปเบิ่งโพดของเดือนใดล่ะงวดต่อไปมัน 1/6 เด้ 1/06/67 จะไปเบิ่งเดือนพฤษภามันบ่แม่นเด้พี่น้อง นะเพราะมันเลข วิ่งเงินล้านอาจารย์มันหลุดไปงวดเดียวคืองวดเมื่อกี้นะครับนั่นมันบ่แม่นเด้ นะครับ นะครับใครพร้อมพิมพ์หวยใบฟ้าเอาบ่ นะหวยใบฟ้านะครับ นะ จังหวัดชัยนาทชัดเจนครับคุณสมหมาย นะครับเลขเด่นของอาจารย์มันเป็นแบบนี้นะครับ นะ 1/06 กับทับ6706ก็คือเดือนมิถุนายนนะครับเดือนมิถุนายน อันนี้ก็คือเด่นบนเด่นล่าง จะ แสดงว่าไปพอก่อนกันสินปลอมบ่เนาะ เขาเอาของเก่าไปเป็นลบวันเดือนปีบ่เนาะ นะครับ นะหวยใบฟ้าเด้อ นะครับยังไม่ได้ให้ที่ไหนเด้อพี่น้อง นะเพราะให้เฉพาะตัวฟันเอาเพราะฉะนั้นเอาตัวฟันและรวมทั้งหวยใบฟ้าเนาะเอาเนาะ หรือจะเอาเฉพาะใบฟ้าเพราะฉะนั้นตัวฟันเฉพาะให้ห้องแนวทาง เพราะฟันในจานฟันเป็นตัวเดียว ใบฟ้ามันจะฟันเด่น8และ9ก็จะมีหลัก8และหลัก9เพราะฉะนั้นเอาใบฟ้านะครับ เฉพาะใบฟ้านะครับใบฟ้าพารวย นะ GA ทักมีปลายทางหรือเปล่าครับนะข้อความเด้งขึ้นมาไม่มีปลายทางนะ <laughs> นะครับยังไม่มีปลายทางนะ ปลายทางเดี๋ยวรอสักระยะหนึ่งนะครับมันต้องไปสมัคร COD กับทางบริษัทขนส่งเขาก่อน <coughs> เนาะ นะ เพราะฉะนั้นเอาถ้ายังเชื่อมั่นและตัวอาจารย์มันไม่มีโกงดอกนะเอาหนาเป็นมาศูนย์และมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ลงบ้านเลขที่เนี่ยแม้แต่ในผลิตภัณฑ์ก็มีเบอร์ ของอาจารย์มีที่อยู่มีอะไรครบเซตเนาะมันคือ ไปต้มบ่ได้ดอกเพราะเป็นบริษัทขายในรูปแบบบริษัทเนาะ นะครับว่าต้องย่านดอกเงินบ่กี่ร้อย <laughs> แต่เสือก็ได้ฟรีเนาะเสือราคา400 399 บาท นะครับชุดนี้มัน300กว่า แล้วซ้ำได้ฟรีมันยังเอาให้พี่น้องไปใส่ซื่อๆ นะครับเอาให้เป็นที่ระลึกเสื้อใส่ นะครับนะเสื้อใส่ <coughs> นะ หวยใบฟ้านะครับหวยใบฟ้าเด้อ เอาฟัน <laughs> อยากได้อยู่ว่าฟันมันอยู่ในนี่แหละในชุดใบฟ้าอ่ะชุดหวยใบฟ้านะครับประจำวันที่1 มิถุนายน เด่น8ได้9นะครับ หลักละ3หางนะครับ8คือบน9คือล่าง แต่นะครับมันก็เป็นไปได้ทั้งหมดบนไปล่างล่างบนในหมดได้พี่น้องเด้อ นะครับห้องซื้อลอตเตอรี่ก็คือล่างแล้วห้องก็ต้องไปซื้อเอาตัวนั่นห้องไปซื้อตัวพูด นะเขาเข้าใจเนาะอย่าไปเว้าออกอากาศเพราะว่ามัน ไปโพถึง YouTube ออกถึงประเทศนอกปะนังก็ใช้พิจารณาญาณเด้อมักก็จังเล่นว่ามักกะพานนะครับก็ต้องบางคนไปเห็น YouTube เขาก็ลงยาวยาวพูดอยู่นั่นแหละไม่ให้นะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ตัดเฉพาะ นั่น นะเพิ่นเอาตัดตอนไล่จนไม่หอดตอนให้ เขาไม่รู้จักการสกอร์เลื่อนมา เนี่ยเขาไปจักเลื่อนเบิ่ง เนาะก็ฝากเนาะ เพิ่นก็อยากได้จำนวนเวลามันนานๆให้ดูยอดเวลายอดเพจวิวก็เข้าใจเพิ่นบ่อยากตัดต่อคลิปจริงๆแล้วถ้าจะตัดเฉพาะส่วนที่ให้แนวทางมันก็1นาทีคือ2นาทีเพิ่นก็อยากให้ยาวๆนั่นแหละช่อง YouTube นะครับ นะ ก็มีแม่ๆหลายๆคนเที่ยวไปลงนะครับก็ขอบคุณที่ให้เครดิตอยู่ นะ ประมาณนี้นะครับนะลองเอาไปพิจารณาดูหวยสัญจรนะหวยสัญจรตามที่ดูสถิติมันก็มี8กับ9เท่านั้นไหมพี่น้อง ไม่หลัก8ก็หลัก9แต่ที่เห็นมาบ่อยๆที่สุดก็คือหลัก9นะ แล้วมันจะเป็นไปได้บ่เลขทะเบียนรถอาจารย์สิกลับมาอีก <laughs> ประมาณนี้เด้อเพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากเด้อ นะครับฝากหน่อยนะครับใน ผลิตภัณฑ์นะครับ KSS Plus นะครับของอาจารย์นะคือชุดนี้แหละเนี่ย1เซต359 3เซตรับฟรีเสื้อคอปก1ตัวนะครับเฉพาะเสื้อมูลค่า399 บาท นะครับนะ1เซตเนี่ยก็เฉพาะราคาปกติอยู่600กว่าบาทนะครับ688ก็ได้ฟรีแล้วซ้ำได้ฟรีแล้วพี่น้อง นะครับ นะแอดไลน์ไปนะครับนะเบิ้งนะครับนะอยากสวยอยากงามผู้ชายก็ ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ดีนะครับก็ฝากนะประมาณนี้เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเจอกันใน แนวทาง พี่น้องสปป.ลาวมืออื่น นะก็ วันที่1มันมีออมสินก็ค่อยว่ากันในวัน พรุ่งนี้นะครับก็รอเบิ่งครับรอดู ติดตามกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ฝากสนับสนุน KSS พัดนะครับถ้ายังรัก และศรัทธาให้การสนับสนุนก็ฝากด้วยเด้อพี่น้องนะเพราะนั้นก็ ขอให้ทุกคน โชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคน